สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ่ะมีลูกค้ามาดูครับ นี่มาจากไหนครับเนี่ย
ตะเมียงครับ
มาจากตะเมียง
ลงรักนี่
โอ้ มาจากดงรัก เอาดูกันพี่ ขับดูวะ
ยกดูหน่อย
หื
ไม่ให้เขายกดูหน่อย
ฮิง ฮิง ฮิง
ยกดูหน่อย
ไปจอดร่มก่อนก็ได้ ร่มนู่นน่ะ
ให้เขาไม่ให้ดูนะเพราะว่าไม่ได้จ่ายเขาเลยบอก เอาดูเลยครับ ดูทางนี้เงินสดไปวางปั๊บออกมาเลยบวกที่ยาก
มาจากตะเมียงเลย
ครับ
อ๋อ เพิ่งใส่หมวกได้2 วันเอง
ว่าอยู่เห็
ใช่
นพี่วุฒิเกถ่ายไม่เห็นมีหมวกไง
ใช่ใช่ไม่มีหมวกเพิ่งไปใส่มา
เอาหมวกออกไปรถลงคาลง
<laughs>
ระยะเขาเลยเปล่า
ไอ้ฉันรุ่นเดือน2,000
อ่ะยกดำดูครับ
จะนำมาดู
เดี๋ยวอยู่ น้ำมันของผมเนี่ยไอ้คันนั้นไอ้นี้ขึ้นหมดเลยน้ำมัน
เมื่อเช้าไปดูลำไปมานน
อะไรไปดูลำไปมาด ดูร็อกกี้นี่บ่
บี
ไอ้สมอ
อ๋อ
เจ้ามาดู เจ้ามา
ตังมาจ่ายเลยครับตังมาจ่าย
ตั้งมาจากครับกบาล
คนดินก่อนสองเที่ยวเขาได้กินเบียร์กับตะลน
ตะลุนอยู่ปากบ่อแม่ง หยุดแล้ว คืออยู่คือว่าคันนั้นอยู่คันเมื่อเช้าอยู่
ยางเลย
ไอ้นั่นมัน เหมือนมันในนี้ตรงนี้
อะไรพี่
ไอ้ที่ไปดู
มันบวม
คาซีบ่ อ๋ออันนี้ก้มดูอะไรได้ไหม
เดี๋ยวเท่าแก่เขาอยู่ไหน
เดี๋ยวผมโทรหาก่อนพี่เดี๋ยวแกกำลังมาไปเลย
แกว่าไปหน้าบ้าน
ลูกชายเขานั่นแหละ
จะไปในบ้านเรามั้ง
จัด จัดไปแน่นอน
พี่ดูมากี่คันแล้วคันเดียวบ่ ดูมาคันเดียวบ่
ฮัลโหล
วันนี้ไปดูมากัน
ฮัลโหลบ่
ฮัลโหล
เออลูกค้ามาเบิ่งรถ
เออเบิ่งว่า
เอ้ยเขามาบ่าเขามาบ่า
อ๋อเบิ่งไปเลย
<laughs> เออ
ไม่ต้องเว้ยอันนั้นหรอกไปอธิบายอย่างเนาะเบิ่งก็เบิ่งมันก็มีแค่นั้นแหละไอ้เบิ่ง
เอาเผื่อจะมาคุยเนาะ
เออ บ่ได้คุยกับราคานั่นแหละ
ลดอีกไม่ได้นะครับสัก
ฮะ
ลดอีกหน่อยไม่ได้ครับ
เอาเองเอาเงินสดมาจ่าย
ไม่ไม่ผมไม่
ถ้าจ่ายสดนี้นี่ลดลงอีกไหมครับ
ก็คือผมไม่ได้ลดไงก็เอาแค่นั้นแหละครับก็คือไม่ได้ลด
อืม
มันมาทีเลย
ก็คือแล้วแต่นะผมบอกว่าผมลดสุดๆแล้วแค่นั้นแหละ ไม่ได้ลดอีกแล้ว
สี่ผม
เท่ากันของผมเลย
แกอยู่หน้างานเหรอ
พออยู่ไสเนี่ย
แล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่วัดอยู่วัด
อยู่วัดวัด
เนี่ย
บ้านวัดนี่ครับวัดวัดป่าครับ วัดป่า
บนมันแค่ดินนั่นเลย
แมนมองเทดิน ไหน พี่นี่ว่าจะเอา
ไปวิ่งนู่น
อ๋อ
เอาไปวิ่งนู่น
พี่ลองขับไหมล่ะ
บ่ต้องลองเนาะ
เดี๋ยวมา
เขาวิ่งได้ขนาดนี้เนาะ
อ๋อ <laughs> ลองขับก่อนก็ได้ เพื่อถูกใจไม่ถูกใจ
ถ้าซื้อสดน่าจะลดให้อีกนิดนึงเนาะ
อันนี้แกว่าอะไร
แกว่าเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่นะแกเปิดได้
คิดว่าเปิดมา58หรือเปล่า ผมยังไม่รู้ต้องถามต้องถามคนขายเลย
ใช่ครับ
แต่เห็นพูดในวันนั้นเห็นประกาศขายว่า58
เดี๋ยวไปหาแกที่วัด
ได้ครับพี่ได้ได้ได้ แกอยู่นั่นแหละวัดป่านั่นแหละ
ถ้าจับไปเนี่ยไอ้อันนี้มันคัสซีโน่คัสซีเลย
นอกแล้วเนาะ
เนาะ เราเอาเงินมาซื้อสดแล้วเราเอาไปจับไฟแนนซ์เอาก็ได้
อืม
แล้วอีกคันรุ่นนี้หรือเปล่า
โบ
อืม
จับดีเลย อันนั้นดีก้า ไม่ใช่ฮีโน่เลย
เอาไปวิ่งกับทีมงานไหนพี่
นี่ขุดอยู่ตรงนี้เองขุดอยู่ตรงสาย
ทีมงานบ้านตะเมียงเลย
สอง สายสองตรงนี้
อยู่สาย11
นี่
สาย11โอ้
เอ๊ะเมื่อไหร่ก็เห็นไปถ่ายอยู่ วิ่งตรงสะพานไม่เห็นบ่ สะพานสาย12นะ
ไปไม่ใช่พี่นะ
บ่ รถบ้านตะเมียง แมคโครสีฟ้า
รถไฟรถไฟ
รถอบต.ลน
โอ้
เห็นไปถ่ายรถไอ้แมคโครทำถนนอยู่ไม่ใช่บ่
อู้ไม่รู้เดี๋ยวผมนานแล้วนานแล้วมั้ง อุ้ย ยังวะ
ทำจึงรถนุกครั้ง รถตะบึกไม่ปอบเลยเนี่ยโยหมูปอบเลยหนู
วันนั้นเอามา
อันนู้นกี่กัดหลัก56แต่ ต่อประมาณ50
เหลือ50อ๋อแต่เขาซีบวมบ่
บ่โกงบ่
เหมือนรถมัน
อ๋อ
ถอยตกถนนบ่
ล้ม
ไม่เหมือนมันคว่ำทางนี้
ยังจะดู
โอเค
เอา ครับผมยังไง
นี่
โอเค
ก็แล้วแต่เงินแล้วเอาเงินมาจ่ายก็เอาไปหมดเลย
เหรอ
ไม่เคยดูอย่างเลย
โอ้โทษผิดโทษผิด เดี๋ยวเพื่อนจะเข้าไปหาอยู่นั่นละ เอา
เลิกงานเดี๋ยวไม่ได้
นี่มีจุ แล้ว มีที่จุ
ลองขับได้พี่ ลองขับดู
ดูสภาพก็รู้แล้ว
ใช่ปะ
โอเคแล้ว โอเคกว่าคันที่ไปดูเมื่อเช้าเลย
มีเกียร์ไหนดีดไหม
หึ
เกียร์มันมีดีดออกบ่
เห็นแล้วนี่ยกลูกใหม่ล่ะตอนนั้นเกียร์แตกผมก็ยกลูกใหม่
บอกเกิดว่าเองตุน ไปเจงเอาบอมเกิดอีก
ครับไม่เป็นไป
ได้ยังหรอ
เอาโซ่มาก็ได้ได้ผูกลาก แต่ค่าลากเราเจละพันเลย
โอ้
เดี๋ยวไปหาพ่อแก
ได้ครับได้ได้อยู่แกอยู่นั่นเลยครับ
เดี๋ยวโทรคุยนี่ก่อน
โอนเลย เอารถกลับ
โอเคครับพี่ เสียดาย
ได้
เสียดายวะ เนอะ
ได้ โอ้ย
พูดเลยครับว่า ผมเสียดายมากเลย
กูจะร้องไห้
จริงไหม บอกผมกะว่าจะคิดว่าจะขายไม่ได้เอาไปใส่หมวกใส่ไฟใส่ ยิงหน้าจอยเลย ไปไปเดี๋ยวไปนั่งกับฮิงเป็นกำลังใจให้มันหน่อย เขาว่าจะซื้อสดเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ย แต่กูว่าแม่งนิ่มเลยกันเนี่ย หนู หนูหนู ว่า เพิ่งเช็คเสร็จตะกี้ เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนกระบอกดำทำเครื่องใหม่ทำเกียร์ใหม่หมดเลย
เฮ้ย เก็บอะไร
อะไร
ยัดเอาไปใต้ โอ้รถขับเลยกู มาเร็วจัง
ไอ้ <laughs> จอยเพิ่งใส่หมวกได้ไม่กี่วันเองได้2 วันมั้งอ่ะ อันนี้วันที่2ใช่ไหม เขามาดูเลยยังไม่ได้เปิดไฟโชว์อีกสักรอบเลยอ่ะ
ไอตอนไม่ใส่หมวกทำไมไม่มีใครมาดู
บอกพอใส่หมวกทำรอๆเนาะ
กูไปยกล้อให้ไม่เอาเหรอ เสียดาย
กูก็บอกกูเห็นว่าถ้าแต่งไปนี่สวยเลย
พูดอะไรไม่ออกเลย เปิดประตูถามกูอีกพูดอะไรไม่ออก
ไอ้ยิงไม่กล้าลงจากรถเลย <laughs> กูว่าแต่ใครมาว่าแต่ตำรวจ
เอออะไรกันตำรวจอ่ะเห็นทำไมชนิดไม่โบกโน่ โบกอะไรคันนี้วะ
อืม ยิงเสียงเลย
เฮ้ย
อะไร
ทางอยู่ การอยู่บนสั่งนะ
ไหน
เอารถไหนให้กูขับเรื่อยเฮ้ย
นี่แหละมันมีช่องว่าง
เอ๊ะ
อะไรฮะ
รถหากระจกมันเด็ก
มันมีช่องว่างไงเดี๋ยวขยับให้ดู เป็นล็อกของมันอะ ช่องว่างของเฟืองมันอะ
ไปเอารถไหนกูขับ ขับรถอะไรกู
นี่ขับรถอะไรวะดิ ว่า
สนิทเยอะแยะกูอีกแล้ว
อุตส่าห์ว่าจะให้ซีนิตมาทับเตรให้อีกนะตะกี้น่ะ ได้กี่เที่ยวแล้ววะ ฮะ
12 13เที่ยวนี่
13 เที่ยวนี้
มั้งไม่รู้
ว่าฮิงไม่มีอารมณ์เลยอ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ